วันนี้จะมา test delay กับ chorus handmade นะครับ เป็น WG DELAY และ WG Chorus ครับ เริ่มจาก delay เลยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย repeat ทำซ้ำ level ดังเบา delay ก็ delay time ครับ เสียง clean นะครับ ปรับไปที่ตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ จบครับ